อย่าคิดว่ากินแค่โปรตีนแล้วจะผอม หลาย ๆ คนคิดว่าการทานแค่โปรตีนจะทำให้ผอมได้ แต่จริง ๆ มันไม่ใช่แค่นั้นค่ะ ลดน้ำหนักต้องเกิดจากการทานสารอาหารให้ครบถ้วนและมีความสมดุล
โปรตีน shake เฮอร์บาไลฟ์เป็นตัวช่วยที่ดี เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงแค่โปรตีนที่ดีต่อร่างกาย แต่ยังมีสารอาหารครบถ้วนจากการเลือกวัตถุดิบคุณภาพสูง อย่างแก้วนี้ที่เก๋ชงได้โปรตีนสูงถึง 25 กรัม วิตามินแร่ธาตุไฟเบอร์ครบเลย ไม่มีไขมันแถมแคลอรี่ต่ำมากๆ สามารถทานแทนมื้ออาหารได้เลย
แค่ทานโปรตีน shake เฮอร์บาไลฟ์ในมื้อเช้าและหลังออกกำลังกาย ก็จะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อและฟื้นฟูร่างกายให้ดีขึ้นได้ แต่จำไว้นะคะ แค่โปรตีนเพียงอย่างเดียวไม่สามารถทำให้เราผอมได้ การลดน้ำหนักที่ยั่งยืนต้องเกิดจากการควบคุมอาหารทั้งหมดไม่ใช่แค่โปรตีน แต่โปรตีน shake ของ Herbalife จะเป็นตัวช่วยที่ดีในการเสริมสร้างสุขภาพ และก็ยังช่วยเรื่องของการคุมหิวได้ดียิ่งขึ้น มาเริ่มดูแลสุขภาพด้วยการทานโปรตีน shake ของ Herbalife พร้อมๆ กับการควบคุมอาหารให้สมดุล ใครที่ซื้อผลิตภัณฑ์จากเก๋ไปอย่าลืมทักหาเก๋เพื่อรับการดูแลฟรีด้วยนะคะ